มีไหมจริงๆแล้วหัวขีดมันพร้อมที่จะติดเมื่อเหตุปัจจัยพร้อม
เอา เอาสองพวง แล้วก็
อนุสัยกิเลสก็เหมือนกันมัน
อันนี้ขนม
อันนี้มันม่วงฟักทอง
นอนอยู่ในขันธสันดาน
ตะโก้กล้วย
คติของบุคคลผู้ยังมีกิเลสก็เป็นของไม่แน่นอน
เอาตะโก้
ต้มมัด
มันก็เป็นไปขึ้น
ขนมเทียนสาม
ต้น
ขึ้น
มัน10
มัดขนม
สูงสูง
ค่ะ
เทียน
ต่ำต่ำ
เอาสองมัด
เอาสองมัดนะ
เนี่ย
พี่แกะไอ้นี้ให้ด้วยเลยค่ะ
อย่างเรื่องนางสุกร
แกะตอกออกใช่ไหมคะ
แกะตอกเลยค่ะ
อันนี้สองพวงนะคะ
จุติจากอัตภาพนั้นแล
ค่ะ หมวยห้มวยกินอะไรเปล่าลูก
วไปเกิด ในตระกูลพระราชธิดาในสุวรรณภูมิ
กินขนมครก ไปซื้อเลย
ในสุวรรณภูมิก็ในจะเป็นประเทศไทยหรือประเทศพม่าลังกาประเทศพม่าหรืออยู่ในบริเวณนี้ พอตายจากพระราชธิดานั้นแล้วก็ไปเกิดในหมู่บ้าน
แม่เอาตังค์ไว้ไหนอะ เดี๋ยวตังค์ไม่มี
วน
<laughs> สั่งของแล้วลืมตังค์อะ
วาสี
อ๋อไม่เป็นไร
นี่ชาติที่สามนะ จากนั้นหมู่บ้านวนวาสีก็ไปเกิดอยู่ในเมืองพาราณสีนี่เป็นชาติที่สี่
เท่าไหร่คะทั้งหมด
50 50
ค่ะ
หลังจากตายจากเมืองพาราณสีแล้วไปเกิดอยู่ในลูกสาวของพ่อค้าม้าที่ท่าสุปารกะ จากลูกสาว พ่อค้าม้าที่ท่าสุปารกะแล้วจากนั้นก็ไปเกิดเป็นลูกสาวนายเรือที่ท่าคารวะ
จ้า เขาจะเอาไว้กินเองนั่นแหละ
จากนั้นก็ไปเกิดตายจาก
ไป ซื้อดอกไม้ก่อน
ลูกสาวนายท่าเรือแล้วไปเกิดเป็นลูกสาว ของชาวอนุราธบุรีในเกาะลังกาที่มีต้นศรีมหาโพธิ์ปัจจุบันนี้
หมวยเอาอะไรลูก กล้วยไม้หรือว่าดาวเรือง
ตายจากลูกสาวของชาวอนุราธบุรี
อะไรกันเอ่ย
เอาอะไรดี
ก็ไปเกิดเป็น
หนู
ลูกสาวของคนพีชื่อสุมนาอยู่ที่
แกล้งมาเองพี่
ไม้ 20 จ้า
หมู่บ้านโสกันทาง
หิ้วเลยเอา
ใต้ของ
กล้วยไม้ก็กล้วยไม้
เมืองอนุราธปุระปัจจุบัน
จ่ายตังค์เลยเหรอ
อันนี้มาแล้ว
ที่เมืองประเทศศรีลังกา
จ้ะ ยุ
10 บาทเลยอันไหน
สรุปแล้ว
ขอบคุณนะคะ
อันนั้น10 บาท
ตั้งแต่เป็นแม่ไก่จนถึงเป็นธิดา
อันนี้10 บาท
ระวังรถลูก
ของกรุงพี นางได้เกิดขึ้นสูงสูงต่ำต่ำถึง 12 ชาติด้วยกัน
ทำไม 10 บาทมีแม่ไม่บอกหนูอ่ะ
เอ้าทำไม
เมื่อนางโตเป็นสาวแล้วนางก็ได้แต่งงาน
จะต้องเรื่องเยอะล่ะ เราชอบใจอันไหนเราก็ซื้ออันนั้น
มันถูก
กับท่าน
แหละ
ไงมันถูก
มหาอมาตย์
เออ
ชื่อว่าลกุลตกะอติอัมพรซึ่งเป็นลูกชายของพระเจ้าทุตคามินีอภัย
มาทำบุญเขาก็ต้องเลือก สิ่งที่ดีที่สุดที่สวยที่สุดนั่นแหละลูก
พระเจ้าทุตคามินีอภัยก็เกิดอยู่ในยุคสมัย สังคายนาครั้งที่สามประมาณ400 ปีพุทธศาสนาล่วงแล้วนะ ในคราวนั้นพระเถระรูปหนึ่งชื่อว่ามหาอตุละ
มา
อยู่ในโกติปัตตะมหาวิหาร เที่ยวไปบิณฑบาตในหมู่บ้านนั้น เห็นนางแล้วก็กล่าวกับภิกษุทั้งหลาย
หนูเก็บหน่อย
ภิกษุทั้งหลายน่าอัศจรรย์จริงหนอภิกษุทั้งหลาย
เออไป
นางสุกรมาเกิดเป็นภรรยาของมหาอมาตย์ได้สินี้ พระมหาอตุระพูดกับภิกษุทั้งหลาย นางธิดาสุกรนะ ได้ฟังคำของพระเถระแล้ว ทราบอัตภาพในอดีตของตนด้วยญาณเป็นเครื่องระลึกชาติหนหลัง
อันนี้ก็ได้นี่ก็ได้
คือ คนมีวาสนาปุพพาธิการเคยได้ฌานมาแล้วในอดีต
อ่ะ
พอพระเถระบอกโอ้โยมอุบาสิกาท่านเนี้ย
หนูจับเดี๋ยวแม่ อธิษฐาน
เคยเกิดเป็นสุกรในอดีตชาติเท่านั้นเอง ปุเพนิวาสานุสติญาณญาณเป็นเหตุระลึกชาติหนหลังได้ เกิดขึ้นแก่นาง คือได้ฌานพูดง่ายๆฌานบังเกิดขึ้นเลยนางเกิดความสังเวชสลดใจยิ่งนัก
แม่ หยุดคลิปก่อนไหมอะ
เห็นอัตภาพของตนไปเกิดในภพภูมิต่างๆสูงบ้างต่ำบ้าง นางเกิดความสลดใจจึงอ้อนวอนสามีบอกว่าขอบวชในสำนักนางภิกษุณี เมื่อนางได้บวชแล้วได้ฟังมหาสติปัฏฐานสูตร นางก็ได้บรรลุโสดาบันนี่ อานิสงส์แห่งการฟังในสมัยที่เป็นแม่ไก่ในศาสนาของพระกักกุสันโธ เวียนว่ายตายเกิดสูงสูงต่ำต่ำ แล้วได้ฟังมหาสติปัฏฐานสูตร ที่มหาโกจิตะท่านมีพระพุทธรูปที่เขาแกะภูเขา เป็นพระพุทธรูปยืนนอนนั่ง นะ นางก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์เพียงแต่การถือเอานิมิตในธรรมเพียงครั้งเดียวยังมีเพราะ อันนั้นแหละย่อมเป็นไปเพื่อผลใหญ่ทั้งปัจจุบันและอนาคต ด้วยเหตุนี้เองพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้ตรัสไว้ในคัมภีร์จตุกานิบาต อังคุตตรนิกายไว้ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย การทั้งสี่เหล่านี้อันบุคคลควรอบรมโดยชอบอยู่ ประพฤติโดยชอบอยู่ย่อมเป็นเหตุให้สิ้นอาสวะโดยลำดับได้การทั้งสี่คือการฟังธรรมตามกาลหนึ่ง สองการใจนั่งฟังอู้จิตเป็นสมาธิฟังและใจมันเป็นบุญเป็นกุศล
อ่ะ หมวยเอาแกงไปใส่ ปิ่นโตเดียวเลยนะลูก
ฟังแล้วได้สติได้ปัญญาโอ้นางแม่ไก่แม่สุกร
ขนมด้วย
ฟังธรรมครั้งเดียวเป็นปัจจัยบรรลุเป็นพระอรหันต์ได้ฟังธรรมตามกาล
ไม่ต้องเทเลยช้อนมันเปื้อนข้าวไงหนูหนู เอาขนมด้วยสิ
สองสนทนาธรรมตามกาลเช่น
สวัสดีค่ะนะ
อันนี้มันเป็นบุญหรือเป็นบาปสงสัยก็ถามสนทนาปราศัยกันนี่
แกงเหลือง
จะเป็นวันพระวันอาทิตย์ สนทนาธรรมตามกาลสามการแสดงธรรมตามกาล พอมีเรื่องที่จะไปบรรยายขยายความให้แจ่มแจ้งก็แสดงธรรมตามกาลนี่เป็นข้อที่สี่สามข้อที่สี่ก็เจริญวิปัสสนาธรรมตามกาล
ไม่เป็นไร
ก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยนะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย
ใส่ แกะสิแกะขนมอ่ะแกะเป็นชิ้น
เปรียบเหมือนเมล็ดฝนเม็ดใหญ่ตกลงบนภูเขาแล้ว
ใส่
น้ำย่อมไหลลงสู่ที่ลุ่ม ย่อมยังลำธารแห่งภูเขา ละแหง ห้วยและแควให้เต็ม เมื่อเต็มแล้วย่อมบ่าไปตามหนองบึงแม่น้ำน้อยแม่น้ำใหญ่ และไหลลงสู่มหานครลำดับฉันใด
อ้าวขนมนี่ด้วยไง
ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย กาลทั้งสี่นี้ก็ฉันนั้นเหมือนกันแล การฟังธรรมย่อมเป็นไปเพื่อความสิ้นอาสวะกิเลสทั้งหลาย การฟังธรรมเพื่อความอันตรธานเสื่อมสูญแห่งพระสัทธรรม คือภิกษุไม่ฟังธรรมโดยความเคารพหนึ่ง สอง ไม่เรียนธรรมโดยความเคารพหนึ่ง สามไม่ทรงจำธรรมโดยความเคารพหนึ่ง สี่ไม่ตรึกตรองแห่งอรรถแห่งธรรมโดยความเคารพหนึ่ง ห้ารู้อรรถรู้ธรรมแล้วไม่ปฏิบัติตามธรรมโดยความเคารพหนึ่ง ห้าประการนี้เป็นความเสื่อมสูญแห่งพระสัทธรรม ถ้าเรามาพิจารณาเนื้อหาสาระไม่ฟังโดยความเคารพมันก็เสื่อมแล้วนะ และก็ไม่ตั้งใจคิดจะศึกษาเราเรียนเมื่อตนเองไม่รู้ก็ไม่ตั้งใจว่าจะ ทำโมนั่งเฝ้าศาลพระภูมิอยู่แล้ว ไม่ออกจากวัดจากวาไม่ออกจากบ้านไปนั่งฟังหรือไม่เปิดวิทยุฟังเลย